ทุกๆห้านาทีนะครับ แต่ว่าด้านในเราจะไม่ได้กำหนดเวลานะครับผม ใช้เวลาได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ โดยเราเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ถึงช่วงเย็นครับหกโมงครึ่ง หกโมงเช้าถึงแปดโมงเอารถไปจอดได้เลยในลานสักการะเรานะครับ แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นหลังห้าโมงเย็นนะครับ ที่เอารถไปจอดได้ อย่างช่วงนี้เป็นลานโล่งๆนะครับ พื้นที่ของเรา สามร้อยห้าสิบสี่ ไร่นะปัจจุบันนะครับ แต่ว่าพื้นที่แต่เดิมเริ่มสร้างครับจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ไร่จะเชื่อมโยงตำราพิชัยสงครามนะครับ โดยเราสร้างเป็นการฝังป้อมค่ายเมืองแปดทิศครับ การจัดทัพพระมหากษัตริย์นะครับ ในรูปขบวนจักราพยุหะหรือว่าปทุมมาพยุหะ จะไม่มีอาคารถาวรด้านในนะครับ แล้วก็จะมีกองทหารรักษาพระองค์นะครับ ซึ่งเราใช้ต้นตาลฟ้านะครับปลูกไว้รอบๆนะครับแทนกองทหารรักษาพระองค์ด้วยนะครับ อุทยานเปิดมา เก้า ปี เก้า ปีกว่านะครับ เข้าปีที่สิบ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านได้พระราชทานนามราชภัฏให้เราครับ ประดิษฐานพระบรมจะเข้าปีที่สิบแล้วครับ ปัจจุบันมีเนื้อที่โดยรวม สามร้อยห้าสิบสี่ ไร่ครับ ซึ่งเราได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างโดยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านพระราชทานนามราชภัฏให้เราเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ของมหาราชไว้เจ็ดพระองค์ครับ จากสี่ยุคสี่สมัย ครับ ตั้งแต่ยุคสมัยของกรุงสุโขทัยนะครับ กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในยุคสุโขทัยครับ เรามีพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น เก้า พระองค์ มหาราชหนึ่งพระองค์นะครับ ซ้ายมือสุดของนักท่องเที่ยวครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างชาติสร้างเมืองเรืองอร่าม สร้างอักษรปรากฏดูงดงาม ทั่วเขตคามต่างศรัทธาสาธุการ กรุงศรีอยุธยาครับ เรามีพระมหากษัตริย์ สามสิบสาม พระองค์ด้วยกัน มหาราชสองพระองค์ครับ คือพระองค์ที่สอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้องอาจเกรียงไกรเกินไขขาน กอบกู้ชาติกลับเป็นไทยในก่อนการสร้างตำนานยุทธหัตถีศรีชาติไทยนะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา รถเราไม่ได้เสียค่าบริการครับ แต่ถ้ามีเด็กคนไหนดื้อก็แลกไว้ที่เราได้นะครับ พระองค์ที่สามนะครับ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ พระองค์ที่สี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ที่ห้าครับ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ที่หกก็คือรัชกาลที่สี่ครับ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหา ทิยมหาราช ครับและพระองค์ที่เจ็ดครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ ราชนะครับซ้ายมือสุดเลย กรุงศรีอยุธยานะครับมีสองพระองค์คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กรุงธนบุรีครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รัตนโกสินทร์พระองค์ที่ห้าครับรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ที่หกครับรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช และพระองค์ที่เจ็ดครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ ในส่วนของจุดสักการะนะครับเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านเดินไปที่ใต้เต็นท์เลยครับเราจะมีพวงมาลัยดอกไม้สำหรับถวายสักการะนะครับสามารถที่จะหย่อนตู้บูชาแล้วแต่จิตศรัทธาของนักท่องเที่ยวนะครับผม นักท่องเที่ยวเดินนะครับ แต่ถ้าอากาศดีๆครับใครที่ประสงค์อยากจะเดินก็สามารถแจ้งเราได้นะครับ เราใช่ครับเราไม่ได้มีข้อห้ามครับส่วนมากก็เป็นต่างชาติครับที่เขาชอบเดินกันครับ บางทีไม่ใช่แค่แบบอากาศดีๆครับฝนตกปรอยๆอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ได้กลัวฝนนะว่าเดินผ่าเลยครับ เด็กๆนะครับเด็กๆก็เดินนะแต่ของเรานี่พยายามนะเป็นห่วงนักท่องเที่ยวนะครับ ในช่วงวันหยุดนี้อาจจะต้องเป็นรถด่วนนิดนึงนะครับเพราะว่า รถเราก็ กลัววิ่งไม่ทันครับ ถ้ามาช่วงเย็นก็มาวิ่งออกกำลังกายได้ครับมาปั่นจักรยานได้นะครับเรามีช่องทางให้นักท่องเที่ยวนะครับ งานที่เราจัดบ่อยๆก็จะเป็นงานวิ่งงานปั่นจักรยานนะครับ อุทยานครับสร้างเชื่อมโยงตำราพิชัยสงครามนะครับผม เป็นการฝังป้อมค่ายเมืองแปดทิศ เป็นการจัดทัพของพระมหากษัตริย์นะครับในรูปขบวนจักราพยุหะหรือว่าปทุมมาพยุหะครับก็จะคล้ายรูปจักรครับรูปดอกบัวนะ ด้านหน้าอุทยานสวนสนปฏิพัฒน์ชายหาดติดทะเลครับด้านหลังเราเป็นภูเขานะครับถือว่าฮวงจุ้ยดีด้วยนะครับหน้าน้ำหลังเขาโดยพื้นที่ตามตำราพิชัยสงครามสองร้อยยี่สิบสองไร่ครับปัจจุบันนี้นะครับผมเพิ่มเติมเข้ามาเป็นสามร้อยห้าสิบสี่ไร่นะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายท่านมาวิ่งออกกำลังกายนะครับมาปั่นจักรยาน ใช้พื้นที่ได้เลยตามอัธยาศัยนะครับ